สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TFEX Station นะครับ ประจำวันพุธที่ 22 มกราคมครับ วันนี้มาเจอกันกับผมปั๊บจุรติขันติพโลนะครับ บรรยากาศการลงทุนของตลาดในวันนี้ครับ ถือว่าเห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ โดยวันนี้ดัชนีหุ้นไทยปิดทำการไปอยู่ในแดนบวกได้ SET Index บวกขึ้นมา 9.24 จุดมาอยู่ที่ 1,361.77 จุดนะครับ หรือว่า 0.68% หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในวันนี้นะครับอันดับที่ 1 ครับคือหุ้นของ BBL ตามมาด้วย KTB แล้วก็มี KBank นะครับช่วงนี้กลุ่มแบงก์ประกาศงบประกาศผลประกอบการออกมา ซึ่งก็จะเห็นว่างบออกมาหลายๆบริษัทนะครับออกมาดีเลยทีเดียวทำให้ตลาดก็มีความหวังครับราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมาได้เดลต้าบวกขึ้นมา 3.16% นะครับวันนี้ตลาดเองก็ดูเหมือนจะผ่อนคลายมากขึ้นโดยอันนี้สงส์หลักๆก็มาจากเรื่องของนโยบายจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่พอเข้ามารับตำแหน่งแล้วนโยบายที่บอกจะขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจะตั้งกำแพงภาษีเนี่ยไม่ได้ดูเหมือนว่าจะรุนแรงหรือว่าเป็นนโยบายที่น่ากังวลเหมือนที่เคยทำไว้ตอนหาเสียงตลาดหุ้นสินทรัพย์ต่างๆก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ส่วนตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าครับวันนี้ดัชนี SET50 S50 H25 บวกขึ้นมา 5.2 จุดครับมาอยู่ที่ 886 จุดนะครับ 0.59% ส่วนทิศทางของราคาทองคำวันนี้นะครับ Gold Online Futures ครับ GO Series H25 บวกขึ้นมาถึง 35 ดอลลาร์เลยครับราคาทองคำก็บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวสาเหตุที่ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นมาได้อย่างร้อนแรงในช่วงนี้ก็เกิดจากการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับส่งสัญญาณว่าไม่ได้จะใช้นโยบายที่มีความน่ากังวลนโยบายที่แข็งกร้าวมากไม่มีการขึ้นภาษีอย่างรุนแรงพอเป็นแบบนี้เงินเฟ้อก็น่าจะค่อยๆไม่ร้อนแรงนะครับพอเงินเฟ้อส่งสัญญาณดีเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยต่อไปได้เราก็เลยเห็นว่าพอทรัมป์เข้ามาเนี่ยค่าเงินดอลลาร์อ่อนพอค่าเงินดอลลาร์อ่อนราคาทองคำก็เลยปรับตัวขึ้นมาซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันหน่อยว่าทรัมป์เข้ามาแล้วหุ้นไทยได้อานิสงส์บวกขึ้นมาแค่ไหนแล้วก็ราคาทองคำสินทรัพย์ต่างๆจะปรับตัวตอบรับนะครับในทิศทางยังไงบ้างมาพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับในช่วงของสัมภาษณ์พิเศษครับ มาคุยกันนะครับกับคุณณภัทร อมรส่งเจริญจากหยวนต้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณปั๊บสวัสดีคุณปั๊บนะครับ แล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็ ถือว่าตลาดหุ้นไทยในช่วงอาทิตย์นี้นะครับ ก็น่าจะทำให้นักลงทุนยิ้มได้บ้างนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าปรับตัวลงมาต่อเนื่องนะครับ ก็อานิสงส์ส่วนหนึ่งก็จากที่คุณปั๊บได้เกริ่นไปช่วงของหน้านะครับ ก็หลังจากที่คุณทรัมป์เข้ามาในรอบนี้นะครับ ก็ดูเหมือนว่า เรื่องที่กังวลกันนะครับ เรื่อง Trade War เนี่ยจากที่คุณทรัมป์ออกมาให้ความเห็นเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ล่วงหน้านะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าถ้าจำกันได้เนี่ยสมัยที่คุณทรัมป์เป็นประธานาธิบดีในรอบก่อนเนี่ยสมัยนั้นยังมีตัวTwitter นะครับ ซึ่งการทวิตแต่ละครั้งนี่อาจจะส่งผล Impact กับตัว ตลาดหลายๆอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทองคำค่าเงินรวมถึงตลาดหุ้นด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็มองว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่ การเทรดเนี่ยอาจจะต้องทำการบ้านมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการที่เราอาจจะต้องแบบ react ไวขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะต้องตามข่าวสารมากขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์รับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีในสมัยนี้นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าตลาดที่เห็นสัญญาณบวกหลังจากคุณทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งแล้วโมเมนตัมจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับแล้วก็มีคำแนะนำมีกลยุทธ์ในการลงทุนยังไงบ้างเดี๋ยวชวนคุณณภัทรนะครับไปดูกันในแต่ละสินทรัพย์เลยฮะเริ่มต้นจากบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันก่อนเลยครับว่า SET Index เนี่ยเห็นสัญญาณปรับตัวบวกขึ้นมาแล้วนะครับตอบรับค่อนข้างดีตอนนี้หุ้นไทยนี่เจอจุดต่ำสุดไปหรือยังครับ
ครับผมก็เดี๋ยวขอสลับมาที่ภาพกราฟของผมสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็ภาพ SET Index นะครับจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยราคานะครับปรับตัวลงมาทำ lower low นะครับแต่ว่าถ้าสังเกตตรงนี้นะครับ RSI เนี่ยมี divergence เกิดขึ้นนะครับอันนี้สะท้อนว่าโมเมนตัมในการลงรอบหลังเนี่ยค่อนข้างเบาบางนะครับประกอบกับวันนี้เนี่ยมีการ break out ผ่าน ตัวแนวต้านของ Down Trend Line นะครับอันนี้จะเป็นเส้น Speed Line นะครับก็คือจะเป็นเส้นที่มีความชันกดลงมาต่ำนะครับไอ้เนี่ยผมมองว่าตัว SET Index มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นได้ต่อเพื่อไปทดสอบเส้น 200 วันก่อนนะครับบริเวณสัก1,380 จุดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มองว่าจะเป็นการขึ้นชูตแล้วก็เปลี่ยนแนวโน้มกลับไปเป็นขาขึ้นซะทีเดียวนะครับเพราะว่าจะมีแนวต้านหลักเลยนะครับตรงนี้จะเป็นเส้น Downtrend Line นะครับอันนี้เป็นแนวต้านหลักซึ่งถ้าสังเกตบริเวณ 1,410 เนี่ยจะเป็นแนวต้านของ High ก่อนหน้าด้วยนะครับผมมองว่า 1380 นะครับมีโอกาสขึ้นไปทดสอบก่อนถ้าผ่านไปได้อาจจะไป test ที่ 1,410 นะครับแต่มองว่า 1,410 เนี่ยอาจจะเป็นระดับที่อาจจะไม่ได้ผ่านกันได้ง่ายๆนะครับก็มองว่าช่วงสั้นนะครับฟื้นตัวขึ้นไปก่อนก็สามารถ trading กันได้นะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับ
ครับดูเห็นสัญญาณดีขึ้นสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับไปดูที่ดัชนี SET50 กันบ้างครับแล้ว SET50 เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ SET50 ก็มีสัญญาณเหมือนกับตัว SET Index นะครับปรับตัวลงมานะครับทำ lower low แต่มีสัญญาณ divergence นะครับประกอบกับวันนี้เนี่ยมีการ break out ผ่านตัวเส้น downtrend line ขึ้นมาได้เป็นวันแรกนะครับดังนั้นตัวSET50 นะครับในช่วงสั้นเนี่ยผมอาจจะ bias ในฝั่ง long เป็นหลักนะครับเพราะว่ามี divergence พร้อมกับการ break out ผ่าน downtrend line นะครับดังนั้นเนี่ยการที่หากมีจังหวะในการย่อตัวลงมานะครับใกล้ๆแนว break out ผมก็มองประมาณสัก 880 ถึง 882 จุดตรงนี้นะครับจะเป็นจังหวะในการเปิดสถานะ long นะครับสำหรับตัว SET50 Series H นะครับส่วนแนวต้านนี่จะอยู่ที่บริเวณ 902 นะครับเป็นแนวต้านแรกแล้วก็แนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่บริเวณ 912 ตามลำดับนะครับ
ครับสถานะครับเน้นฝั่งไหนเป็นหลักสำหรับคนที่ยังไม่มีสถานะตอนนี้ครับ
มองว่าตอนเนี้ยให้เป็นย่อ long เป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นการ break out วันแรกนะครับวันนี้วันแรกก็มองว่าช่วงเนี้ยการเทรดในฝั่ง long อาจจะได้เปรียบมากกว่านะครับสำหรับคนที่อยากจะ เทรดฝั่ง short เนี่ยผมมองว่าโซนที่ขึ้นแล้วมาแล้วน่าจะเป็นแนวต้านที่มีนัยยะนะครับแล้วก็อาจจะ bias เทรดฝั่ง short ได้เนี่ยจะอยู่ที่โซนบริเวณ915 บวกลบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับเดิมนะครับที่มีนัยยะแล้วก็ณปัจจุบันก็เปลี่ยนหน้าที่มาเป็นแนวต้านแล้วนะครับ
คนที่เปิดสถานะ short มาครับตอนนี้ต้องปิดสถานะ short แล้วก็กลับมาเปิด long ได้แล้วไหมครับ
ใช่ครับผมมองว่าควรปิดสถานะ short ก่อนนะครับแล้วก็สลับมาเล่นหน้า long นะครับแล้วถ้า rebound ขึ้นไปใกล้แนวต้าน915บวกลบเนี่ยค่อยกลับมาเล่นหน้า short ใหม่นะครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับอันนี้คือภาพระยะสั้นนะครับไปดูภาพระยะกลางภาพระยะยาวของ SET 50 กันหน่อยฮะว่ากลับขึ้นมารอบนี้เนี่ย สามารถ run trend ยาวๆได้หรือเปล่าหรือว่าแนะนำเก็งกำไรแค่ในระยะสั้นของในฝั่ง long ก่อนครับ
จริงๆผมมองเก็งกำไรในระยะสั้นในฝั่ง long ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าสังเกตนะครับก็ลงมาลึกนะครับแล้วก็กรอบล่างเนี่ยจะเป็นอันนี้เป็นภาพรายสัปดาห์นะครับโซนที่ราคาลงมาแตะแล้วเริ่มยืนได้ตรงนี้จะเป็นแนว breakout เดิมนะครับตรงนี้ก็เป็นแนวรับนะครับมองว่าการเทรดขึ้นไปเนี่ยก็จะมีแนวต้านของเส้น20สัปดาห์ก็915บวกลบพอดีเลยนะครับก็ถือเป็นแนวต้านที่เราพูดคุยกันเมื่อกี้นะครับการขึ้นมาผมก็มองว่าถ้ามันขึ้นมานะครับถึงจะผ่านไปได้เนี่ยก็อาจจะเจอเส้น200 week ที่ประมาณสัก925บวกลบนะครับดังนั้นก็มองว่า ช่วงสั้นเนี่ยแนะนำเป็นการเทรดขึ้นไปก่อนนะครับแต่เวลาเจอแนวต้านที่ใกล้ๆกันเนี่ยผมอาจจะมองว่า อาจจะยังไม่แนะนำให้ถือ ต่อเพื่อไปทดสอบแล้วก็ลุ้นเบรกขึ้นไปเสียทีเดียวนะครับ
ครับย้ำนิดนึงฮะจุด take profit นะครับฝั่ง long อยู่ที่ตรงไหนครับ
มองที่ 912 ครับก็ก่อน 915 นิดหนึ่งนะครับกลัวเพิ่งขึ้นไป test แล้วมันจะย่อนะครับก็ Take Profit ก่อนแนวต้านสักนิดหนึ่งนะครับ900 912 ครับ
ครับ stop loss ด้วยครับ
ถ้า Stop Loss ใช้ 868 นะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณ Low ของรอบนี้นะครับเป็นจุดในการ Stop Loss
ได้ครับก็มองระยะสั้นเนี่ยเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาดีจริงนะครับการปรับตัวมีโอกาสเห็นได้แต่อย่างไรก็ตามเทรนด์หลักๆแนวโน้มหลักของหุ้นไทยนี่คือยังมองอยู่ในฝั่งขาลงอยู่นะฮะก็เน้นเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ
ครับ
ตลาดหุ้นครับจะเปลี่ยนเทรนด์จากขาลงเป็นขาขึ้นนี่ต้องทะลุเส้นไหนขึ้นไปก่อนครับ
จริงๆถ้าเป็นตัวภาพ SET Index นะครับก็ 1,380 อันนี้เส้น200วันนะครับแต่ว่าขึ้นไปได้เนี่ยยังมีความเสี่ยงที่จะเจอตัว Downtrend Line นะครับผมมองว่าถ้าเบรก 1,410 ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ confirm การกลับตัวไปเป็นขาขึ้นนะครับณตอนนี้ก็อาจจะขึ้นไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเจอตามแนวต้านเนี่ยอาจจะต้องเริ่มระมัดระวังนะครับแล้วก็อาจจะลดพอร์ตลงมานิดหนึ่งนะครับก็แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการปรับตัวขึ้นของ SET Index เนี่ยถ้าเทียบกับภูมิภาคหลายๆประเทศนะครับเรายังถือว่า underperform อยู่นะครับ
ได้ครับอันนี้ก็เป็นภาพของตลาดหุ้นนะครับไปดูต่อครับที่ราคาทองคำกันบ้างแนวโน้มราคาทองคำเป็นยังไงบ้างทองคำเนี่ยดูปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะฮะก็
ครับ
จุด all time high นี่น่าจะได้เห็นอีกนิดเดียวเองนะครับทะลุไปจะขึ้นไปตรงไหนต่อมีคำแนะนำลงทุนยังไงดีฮะ
ใช่ครับ ครับก็สำหรับตัวทองคำนะครับเบรกผ่านตัวรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับยิ่งผมยัง bias ในฝั่ง long นะครับก็ถ้าจำกันได้นะครับได้ผมเคยได้มาพูดคุยกับคุณปั๊บเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัว January Effect นะครับในราคาทองคำตอนนั้นก็ถือว่าสถิติเนี่ยยังทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเปิดต้นปีมาทัวร์ทองคำยังปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับประกอบกับภาพทางเทคนิคมันมีการ breakout ผ่านรูปแบบสามเหลี่ยมขึ้นมาได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์ของทองคำเนี่ยผมมองว่าการย่อ long นะครับจะเป็น สถานะที่ได้เปรียบมากกว่าการเปิด short สวนแนวโน้มนะครับสำหรับตัว spot นะครับตอนนี้นะครับแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ2,740 แนวรับแรกนะครับแล้วก็แนวรับหลักเลยเนี่ยอยู่ที่ 2,715 นะครับซึ่งเป็นบริเวณแนว breakout นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่2,790 บวกลบตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นระดับ high เดิมที่เคยทำไว้นะครับส่วนคนที่อยากจะสวนเนี่ยผมมองว่าอาจจะ safe safe นิดหนึ่งนะครับแล้วก็รอ ตัวราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปทำระดับ all time high เพื่อลุ้นสัญญาณ bearish divergence ในการเทรดฝั่ง short นะครับณตอนนี้เนี่ยคืออาจจะต้องรอตัวทองคำปรับตัวขึ้นไปก่อนนะครับอันนี้ผมให้ดูภาพระยะยาวนิดนึงนะครับก็เป็นภาพรายสัปดาห์นะครับก็ยังแกว่งตัวในกรอบ Up Trend Channel นะครับถ้าเบรกผ่าน high เดิมขึ้นไปได้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นการไต่ขึ้นไปใกล้ๆกรอบบนนะครับก็ผมตีบริเวณสัก2,880 2,890 บวกลบนะครับที่เป็นกรอบบนของ Channel ตรงนี้นะครับถ้าขึ้นไปแล้วมีสัญญาณbearish divergence นะครับค่อยเทรดฝั่ง short นะครับแต่ณปัจจุบันยังมองว่าการเทรดในฝั่ง long ยังมีความได้เปรียบอยู่นะครับ
ครับก็มองว่ามีถือต่อนะครับแล้วก็รอ take profit ตามกรอบที่วางไว้
ครับ
สำหรับทองคำเป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่ามาครับเดี๋ยวไปดูค่าเงินกันหน่อยฮะว่าดอลลาร์จะอ่อนอีกแค่ไหนแล้วก็เราจะลงทุน
ครับ
กันยังไงนะครับในช่วงที่ภาวะค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าคนที่ลงทุนตลาด TFEX เนี่ยสามารถเข้าไปเก็งกำไรในคู่เงินที่เทรดในตลาด TFEX ได้ด้วยนะครับทั้งดอลลาร์เยนนะครับแล้วก็ยูโรนะครับเดี๋ยวดูค่าเงินกันหน่อย
ครับ ครับผม ได้ครับก็เริ่มจากตัวค่าเงินบาทกันก่อนเลยนะครับก็แข็งค่าขึ้นมาต่อเนื่องนะครับตามดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะครับภาพของเงินบาทก็มีการ breakdown นะครับหลุดกรอบล่างของรูปแบบสามเหลี่ยมลงมานะครับอันเนี้ยค่าเงินบาทผมมองว่าหาจังหวะ short เมื่อ rebound นะครับจะเป็นกลยุทธ์ที่ได้เปรียบมากกว่านะครับก็ตอนนี้นะครับแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ34บวกลบนะครับซึ่งก็เป็นแนวที่หลุดลงมานะครับถ้าเด้งขึ้นไปตรงเนี้ยก็ให้เป็น รอจังหวะในการเปิด short ลงมานะครับส่วน แนวรับนะครับอยู่ที่ 33.4 นะครับแล้วก็ 33 ตามลำดับนะครับก็ใช้บริเวณ 2 จุดนี้เป็นจุดในการ Take Profit ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวของค่าเงินยูโรก่อนนะครับก็เป็นEUR
ครับ
USD นะครับก็ ค่าเงินยูโรดอลลาร์นะครับผมมองว่าให้เทรด ในการเปิดสถานะ long เป็นหลักนะครับเพราะว่าpattern ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นลักษณะ falling wedge นะครับแล้วก็มีการ breakout ผ่านขึ้นมาได้ด้วยนะครับแนวรับตอนนี้จะอยู่ที่เส้น 20 วันนะครับ 1.0348 นะครับตรงเนี้ยเป็นแนวรับแล้วก็แนวต้านนี่จะอยู่ที่ 1.0524 นะครับแล้วก็จะมีแนวต้านถัดไปประมาณ 1.06 ตามลำดับ นะครับส่วนค่าเงินเยนนะครับอันนี้ก็ ถ้าเทียบกับเงินบาทหรือว่าตัว Dollar Index โดยตรงเนี่ยถือว่าอาจจะปรับตัวลงมาไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าค่าเงินเยนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ พลิกกลับมาแข็งค่ามากนักนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะรอการประชุมBOJ นะครับในวันศุกร์นี้ครับแต่bias ส่วนตัวนะครับผมมองว่าการที่ตัว ค่าเงินเยนนะครับหลุดต่ำกว่าเส้น 20 ลงมานะครับอันนี้ผมอาจจะ bias ในฝั่ง short เป็นหลักนะครับเพราะว่าตัว MACD เนี่ยก็มีการตัดลงต่ำกว่าเส้น Signal Line ด้วยนะครับส่วนจุดที่มองว่าขึ้นไปแล้วจะเปิด short เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆแนว breakdown นะครับประมาณ 156.88 ตรงนี้นะครับส่วนแนวรับเลยเนี่ยจะอยู่ที่เส้น 200 วันนะครับ 152.87 นะครับ ด้านของค่าเงินเยนเทียบบาทนะครับอันนี้มองว่า ปัจจุบันเนี่ยอาจจะอยู่ตรงกึ่งกลางกรอบนิดหนึ่งนะครับแต่มองว่ารออีกนิดหนึ่งนะครับถ้ามีจังหวะที่ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาใกล้ๆกรอบล่างนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่บริเวณสัก 0.21 ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจังหวะในการเปิดสถานะ long กลับขึ้นไปนะครับส่วนค่าเงินยูโรบาทนะครับอันนี้ผมมองว่าเปิดสถานะ long ได้เลยนะครับย่อลงมาประมาณสัก35.2 บวกลบตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกรอบล่างของ Downtrend Channel แล้วนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตก็จะมีตัวสัญญาณ Divergence จาก RSI สนับสนุนด้วยก็เล่นรอบ rebound กลับขึ้นไปได้ครับ
ครับก็เป็นทิศทางของค่าเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าแล้วในฝั่งของดัชนีในฝั่งของหุ้นไทยนะครับถ้าเป็นตัวหุ้นรายตัวเนี่ยจะมีคำแนะนำยังไงบ้างช่วงนี้มีหุ้นตัวไหนที่มีสัญญาณเทคนิคที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับก็ วันนี้ตัวที่แนะนำจะเป็นของตัว BDMS นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับสัญญาณที่เกิดขึ้นนะครับก็ ตัว RSI มีการส่งสัญญาณbullish divergence เกิดขึ้นนะครับประกอบกับวันนี้เนี่ยเราเพิ่งเห็นการ breakout ผ่านรูปแบบสามเหลี่ยมขึ้นมาเป็นวันแรกนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีโมเมนตัมหนุนให้ตัว BDMS เนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้ต่อนะครับแนวรับก็ใกล้ๆแนว breakout นะครับ 23.80 ตรงนี้นะครับส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่ 24.5 นะครับแล้วก็แนวต้านหลักเนี่ยอยู่ที่ 25 บาทนะครับก็เป็นจุด swing high ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นจุดทำ new low เดิมด้วยนะครับสำหรับ BDMS
ครับ ตัวที่1นะครับมีตัวต่อไปด้วยไหมครับ
ยังมีอีกตัวหนึ่งครับตัวของ True นะครับวันนี้ก็เห็นการย่อตัวลงมานะครับแต่ว่าถ้าสังเกตการย่อตัวเมื่อราคาเนี่ยเข้าใกล้ แนว breakout ของรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับแล้วก็ถ้าสังเกตแท่งเทียนวันนี้ก็เป็นลักษณะ hammer ที่มีหางด้านล่างนะครับอันนี้ผมมองว่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับแนวรับที่ 11.50 นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยก็มองที่บริเวณ high เดิมนะครับ 12.40 บาทตรงนี้นะครับ
ครับก็เป็นหุ้น2ตัวที่มาแนะนำกันนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปปรับแล้วก็วางแผนกลยุทธ์การลงทุนสำหรับพอร์ตของท่านได้นะครับก็คุยกันไปทุกสินทรัพย์แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันในช่วงสุดท้ายครับว่าคำแนะนำด้านการลงทุนนะครับช่วงนี้มี research มี paper อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับมาติดตามกันในช่วงของ knowledge sharing ครับ ไปดูกันกับบทวิเคราะห์ของหลักทรัพย์หยวนต้าหน่อยนะครับช่วงนี้เห็นประเด็นเห็นปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อตลาดที่นักลงทุนจะต้องจับตาบ้างครับ
ครับผมก็สำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าตัวของ SET Index เนี่ยมีการเกิดสัญญาณที่เรียกว่า Dead Cross นะครับซึ่งสัญญาณ Dead Cross เนี่ยฟังแล้วมันอาจจะดูน่ากลัวนะครับ Dead Cross คืออะไรนะครับ
ครับ
Dead Cross คือสัญญาณที่เกิดขึ้นเมื่อตัวเส้นค่าเฉลี่ยที่มี period สั้นนะครับตัดลงต่ำกว่า period ยาวนะครับซึ่งก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามกับสัญญาณ Golden Cross นะครับก็ในรูปนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น Golden Cross นะครับ จะมีการตัดขึ้นของเส้นค่าเฉลี่ยสั้นตัดยาวขึ้นนะครับอันนี้จะเป็น Golden Cross ส่วนฝั่งตรงข้ามก็เป็น Dead Cross นะครับในหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือ ตัว SET Index เกิด Dead Cross ขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราต้องกังวลแค่ไหนแล้วก็สถิติหลังการเกิด Dead Cross เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับทาง หยวนต้าเองก็ได้มีการออก paper ฉบับนี้นะครับเพื่อให้ดูว่าการเกิด Dead Cross เนี่ยน่ากังวลหรือเปล่านะครับก็เส้นค่าเฉลี่ยที่เราใช้เนี่ยจะเป็นค่าเฉลี่ย 20 วันกับ 200 วันนะครับซึ่ง 20 วันเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของเส้นค่าเฉลี่ยที่มีperiod สั้นนะครับ 200 วันก็เป็นระยะยาวขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเราดูจากผลการ back test จริงๆนะครับอันนี้เราไปทำการ back test นับตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปี 2024 ก็รวมระยะเวลาประมาณสัก 15 ปีนะครับเราจะมีสัญญาณเนี่ยเกิดขึ้น 11 ครั้งนะครับแต่ว่าความถูกต้องของสัญญาณนี้นะครับจะถูกต้องเพียง 5 ครั้งใน 11 ครั้งนะครับหรือว่าคิดเป็น win rate ที่ประมาณ 45% เท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็มองว่าการเกิดสัญญาณ Dead Cross เนี่ยอาจจะไม่ได้น่ากังวลมากนักนะครับแต่ว่าสิ่งที่ น่ากังวลหากเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสัญญาณ Dead Cross นะครับมันคือการทำ New Low ของดัชนีพร้อมกับการเกิด Breakaway Gap นะครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับในปี 2019 นะครับเมื่อเกิดสัญญาณ Dead Cross เนี่ยตัวดัชนี Set Index เนี่ยไม่ได้ปรับตัวลงมาแรงมากนะครับเป็นเพียงการแกว่งตัวในลักษณะ Sideway ถึง Sideway Down ลงมานะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือการเกิด Breakaway Gap นะครับก็คือการที่ตัวดัชนีเนี่ยเปิด gap หลุดแนวรับลงมานะครับอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับอันนี้ก็ทำให้ตัวของดัชนีเนี่ยปรับตัวลงแรงนะครับเคสที่2นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันในปี 2023 ถึง 2024 นะครับหลังการเกิด Dead Cross นะครับถ้าสังเกตก็ดัชนีเนี่ยปรับตัวลงมานะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ปรับตัวลงแรงมากนะครับมีจังหวะ rebound สลับกลับขึ้นมาด้วยนะครับส่วนจุดที่น่ากังวลคือการเกิด Breakaway Gap นะครับซึ่งก็มีการเกิด Breakaway Gap นะครับหลังจากนั้นตัว Set Index เนี่ยก็ปรับตัวลงมาอีกราวๆ 12% นะครับดังนั้นก็จึงสรุปว่าตัวDead Cross เนี่ยอาจจะไม่ใช่สัญญาณที่น่ากังวลมากนักนะครับเพราะว่าถ้าดูนะครับอันนี้ก็ไปทำการ backtest ว่า 100 วันทำการหลังเกิด Dead Cross นะครับตัว Set Index เนี่ยให้ผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับก็ถ้าดูที่เส้นสีเหลืองนะครับเป็นเส้นกลางเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวแทนของค่าเฉลี่ยนะครับในการทำ backtest มาทั้งหมดนะครับโดยสรุปก็คือตัว Set Index นะครับแกว่งตัวเป็นเพียงแค่ลักษณะ Sideway เท่านั้นนะครับไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่ ลบมากนักนะครับก็เลยมองว่าตัวการเกิดสัญญาณ Dead Cross นะครับอาจจะไม่ใช่สัญญาณที่น่ากังวลมากนักนะครับแล้วก็ให้ระวังการเกิด Breakaway Gap เท่านั้นนะครับก็ สำหรับ paper ที่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่อยากให้กังวลกับสัญญาณ
ครับ
Dead Cross มากนักนะครับแล้วก็ยังมองว่า SET Index นะครับแม้ว่าจะเกิดสัญญาณ Dead Cross เราจะเห็นว่าในช่วง 1-2 วันนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับแล้วก็ยังมองว่ายัง trading ได้อยู่นะครับ
ครับก็คือเป็นสัญญาณที่บอกให้เฝ้าระวังไว้แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดว่าต้องขายหมดต้องล้างพอร์ตหมดนะครับก็รอดูสัญญาณอื่นๆประกอบไปด้วยนะครับ
อา ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ Dead Cross ไปแล้วถามเพิ่มนิดหนึ่งฮะ ถ้าเกิดว่าเส้นค่าเฉลี่ยตัดขึ้นมากลายเป็น
ครับผม
Golden Cross ฮะ แบบนี้ก็เหมือนกันไหมฮะว่าก็ไม่ได้แปลว่าหุ้นจะขึ้นแรงๆเหมือนกันเป็นสัญญาณในการต้องรีบซื้อหรือเปล่าเพราะมันก็จะเหมือนกับ Dead Cross ว่าให้รอดูสัญญาณตัวอื่นประกอบไปด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราไปดูสูตรของตัวเส้นค่าเฉลี่ยนะครับอันเนี้ยเส้นค่าเฉลี่ยมันถูกคิดโดยราคาปิดของ ราคาแต่ละวันนะครับแล้วก็นำมาเฉลี่ยกันนะครับดังนั้นตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยจะเป็น
ครับ
lagging indicator นะครับซึ่งอาจจะช้ากว่าตัวราคานะครับดังนั้นก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมักจะตามราคานะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับของสัญญาณนี้ก็คือถ้า เกิดแนวโน้มขึ้นมาจริงๆนะครับอันนี้อาจจะเหมาะกับคนที่เทรดเป็น Trend Follower แบบหนักๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับการกินระยะเมื่อเกิดสัญญาณนะครับความแม่นยำเมื่อกี้ที่เราให้ดูก็คืออาจจะไม่ได้แม่นยำมากนักนะครับ Win rate ประมาณสัก 45% แต่ว่าถ้าดูจังหวะที่จะกินคำใหญ่นะครับอันเนี้ยเป็นไปได้ที่เราอาจจะได้แบบเป็นต้นแนวโน้มแล้วก็ถือยาวได้นะครับดังนั้นก็อาจจะแนะนำเป็น2แบบถ้าคนที่เล่นเป็น
ครับ
Swing Trade นะครับหรือว่าการเล่นสั้นๆเก็งกำไรคำสั้นเนี่ยการใช้สัญญาณ Dead Cross หรือ Golden Cross เนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่ช้าเกินไปในการเข้าเทรดนะครับแต่ว่าคนที่เป็นการถือแนวโน้มระยะยาวนะครับแน่นอนว่ากลยุทธ์เนี่ยอาจจะwin rate ไม่สูงนะครับแต่ว่าถ้าได้คำหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น Big Win ได้นะครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณณภัทรมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำแล้วก็มีความรู้ดีๆมาฝากกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปนะครับเรามีกิจกรรมที่น่าสนใจจากทางตลาด TFEX มาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมทราบกันครับใครที่มองหาโอกาสในการลงทุนหาความรู้นะครับวันอาทิตย์ 26 มกราคมที่ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยจะมีงานสัมมนาพิเศษต้อนรับปี 2025 จับทิศเศรษฐกิจหุ้นทองฟิวเจอร์สเสริมพอร์ตลงทุนด้วย TFEX นะครับมาเจอกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับทั้งเรื่องของประเด็นทิศทางเศรษฐกิจไทยจะลงทุนยังไงในตลาด TFEX นะครับพร้อมกับเทคนิค องค์ความรู้นะครับที่จะช่วยให้เราสามารถลงทุนกันอย่างประสบความสำเร็จสามารถสแกน QR Code บนหน้าจอนะครับแล้วก็มาเจอกันได้กับงานนี้วันที่ 26 มกราคมนี้ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของรายการ TFEX Station วันนี้ผมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ